สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พาลูกค้านะคะ ดูสวนแต่เช้าเลยนะคะ สวนทุเรียนแปลงนี้2ไร่2งาน อยู่ที่ตำบลชำค้อ อำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยองนะคะ ขาย 3,200,000 บาท อากาศดีมากเลยนะคะ แถวๆนี้ ลูกค้าคนนนทบุรี 3,200,000 นะคะ 2ไร่ 2งาน ทุเรียน 60 ต้น มีบ้านอีกหนึ่งหลังนะคะ ที่ดินแปลงนี้ อยู่ใกล้ถนนซีเลนเลย อยู่ที่ตำบลชำค้อ อำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยอง การเดินทางสะดวกนะคะ จากกรุงเทพมาประมาณ 150-160 กิโลเมตร แล้วก็เดินทางไปทะเลนะคะ หาดแหลมแม่พิมพ์ ครึ่งชั่วโมง น้ำไฟพร้อมนะคะ ที่ดินแปลงนี้ อยู่ในเขตเทศบาล มีเซเว่น มีตลาดสด หาของรับประทานง่ายนะคะ หากท่านใดที่สนใจอยากจะเข้าชมพื้นที่ก็โทรมาได้นะคะ เบอร์โทร 099-110-5495 Anchana นะคะ แล้วพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ